ผมจะพาไปชม มะขามโบราณต้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นมะขามพันปี ไม้ในตำนานอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่และสวยอลังการมากนะครับ พองานเกิดพร้อมเมืองตำนาน ของ บ้านเชียงเหียนครับมีตำนานอยู่ครับ เดี๋ยวจะไหนผมพาเมืองมะขามใหญ่ต้นหนึ่งครับ เป็นไม้ในตำนานตัวนี้ครับเขาเบิ้งครับพี่น้องพาเบิ้งครับ ใกล้แล้วครับใกล้ฮอดแล้วครับ มะขามครับ ภูมะขามทวดมะขามพันปีนะครับ ไปพี่น้องเห็นไป เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งภูมะขามใหญ่ครับ มะขามใหญ่ตัวหนึ่งที่มีความอลังการนะครับ ความใหญ่นะครับ โอ้ โหโอ้บักแดง เป็นไงครับพี่น้อง
นี่คักใหญ่แน่
ในผักใหญ่เนี่ยครับทวดมะขามโบราณนะครับสวัสดีครับ
นี่ก็โอ่ง
โอ้ยแข่งน้ำครับพี่น้องเอ้ย เกิดมาผมจะเคยพบเคยพอมะขามใหญ่พี่น้อง
อู้ต้นแรกเลยนี่
ผมว่าตั้งแต่ผมเจอมาครับมะขามต้นถือว่าเป็นมะขามที่ต้นใหญ่ที่สุดนะครับ ในจังหวัดสารคามผมตายเลยครับ ไม่มีต้นไหนใหญ่ครับต้นนี้เท่าอีกแล้วครับ ถือว่าเป็นไม้โบราณต้นหนึ่ง มะขามพันปีครับ มะขามพันปี
อู้กิ่งก้านมัน
สมบูรณ์ครับแต่ว่าพูดถึงว่าตามอายุไขเพิ่นก็ เป็นโพรงโดยธรรมชาตินะครับโพรงโดยธรรมชาติใหญ่มาก นะครับพามาชมด้านนี้ครับชมด้านนี้ที่สวยครับ ภูมะขามโบราณโอ้ยปวดมะขามนี่ ครับขอเสียของอันนี้ครับนี่ กาฝากถ้ามีขึ้นมาแล้วเพิ่นสิเสีย มันสิดูดกินของเพิ่น เพิ่นว่าอยากให้ต้องเอาออกครับตัวทำลายครับนี่คือตัวทำลายครับ ตัวทำลายเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวกาฝากนะครับมะขามตัวนี้ครับ มะขามตัวนี้มะขามพันปีนะครับทวดมะขามโบราณพันปีนะครับ เพิ่นว่า ไม่ตัวนี้พร้อมตั้งบ้านตั้งสมัยพร้อมก้อนแผ่นดินครับ พร้อมแผ่นดินนะครับไม้ตัวนี้ครับ ทวดมะขามโบราณมะขามพันปีนะครับ พาพี่น้องมาชมครับชมความแปลกความใหญ่ความอลังการนะครับของมะขามตัวนี้ครับ ดูครับ ความแปลกความอลังการนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆครับเบิ่งรอบๆกันครับ
ถ้าบ่ได้ตัดคือสิคุมไปสามเรือนสี่เรือนพู้นเนาะ
โอ้ยใครบ่ตัดนี่ผมว่าแล้วโพดโพแล้วครับ บ่มีตัวไหนใหญ่ทออีกแล้วครับ นี่โอ้แต่เสียดายเนาะเพิ่นกำลังเริ่ม มีผุมีหยังแล้วนะครับ มีผุมีหยังแน่แล้ว ถ้าโดยธรรมชาตินะครับ ก็จะมีองค์กรองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าลูกปกรณ์นะครับลูกปกรณ์คือองค์กรที่หน่วยงานที่เขา อนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ ก็คือพวกหมอต้นไม้ครับว่าง่ายว่าบ้านเฮาเอิ้นหมอต้นไม้นะครับ ที่มี หมดประเทศมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการ ดูแลรักษาไม้เก่าโบราณเนี่ย หมอปัวก็ไม้นี่มีอยู่แค่ หมดประเทศนี่มีอยู่12คนนะครับ ประจำการยุ่งเทพ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ ผมอยากให้เพิ่นมาอนุรักษ์ไว้อยู่ครับใบตัวนี้ พอเจ็บให้ลูกให้หลานเพิ่นเบิ่งนะครับ ให้มาปัวให้เพิ่นไว้ก่อนเพิ่นสิผุหลายกว่านี้นะครับ ถ้าหมอเพิ่นมาปัวก็ดีมา รักษาเนื้อไม้ให้สภาพคงไว้คือเก่านะครับ เปรียบแล้วบ้างครับไม้ตัวนี้ มะขามโบราณตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นไม้ที่สวยและใหญ่นะครับ
ยืนกลางแขนเหมือนกันนะ
เบิ้งนี่ครับ เบิ้งผมยืนเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้งเทียบให้ผมนะครับ
ขนาดของกลางแขนนี่ครับ
เบิ้งผมซ้ำนี่ครับ ผมยืนซ้ำนี่นะครับ มันเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ นี่คือมะขามโบราณพันปีนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบของใหญ่ของแปลกนะครับ มีโอกาสพาท่านมาชมนะครับ หรือว่าทวดมะขามโบราณนะครับมะขามต้นนี้ เพิ่นว่าพร้อมแผ่นดินนะครับพร้อมแผ่นดิน บ้านที่เฮียนก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะครับบ้านที่ในตำนานด้วยกัน เพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันงามครับงามเนี่ยครับเคยเห็น แกเคยเห็นเด้อ แกเคยเห็นไหมบ้าน มะขามใหญ่ๆนี่แกเคยเห็นเบิ่ง ถ้าเห็นแกเคยเห็นแกแจ้งฉันเด้อ ฉันจะไปดูฉันจะไปตามติดตามดูนะครับไปถ่ายพี่น้องดูว่าของใหญ่ๆเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาฝากพี่น้องไว้
ฝากพี่น้องนะครับฝากช่องครับแขกบอนไซไม้ล้อมมหาสารคามฝากติดตามฝากกดแชร์กดกระดิ่งนะครับฝากติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ